สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Epson นะครับ แอล สามห้าห้า นะครับ Epson ทุกรุ่นจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมตัวนี้สายพานขาดนะครับ นี่นะครับ สายพานขาด นะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวสายพานนะครับผมคือคือสายพานมอเตอร์หรือสายพานหัวพิมพ์นะครับผมที่มันขาดออกจากกันนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดนะครับตัว นะครับ สแกนเนอร์นะครับตัวฝาครอบตัวนี้ออกด้วยนะครับผม ฝาครอบจะมีน็อตอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะ จากนั้นนะครับเราก็บิดนะครับบิดตรงมุมนี้นะครับออก ยกขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ถอดสแกนเนอร์ออกนะครับผมมีน็อตด้านบนนะ เวลาทำเวลาถอดก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหาเนาะ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับดูคลิปให้ ให้ดีก่อนค่อยทำการถอดนะครับจากนั้นเราก็ยกสแกนเนอร์ขึ้นนะครับผม ยกสแกนเนอร์เบี่ยงไว้นิดนิดนึงนะครับแล้วก็ถอดสายแพรออกนะครับระวังปลายสายแพรหักสายแพรพับ เห็นไหมครับของลูกค้าสายมันหักสายมันพับแบบนี้อาจจะทำให้มีปัญหาได้เราต้องจัดเรียงให้ดีตอนใส่กลับนะครับ หลังจากนั้นนะครับตามหลักความเป็นจริงอ่ะถ้าเราจะถอดเนี่ย มันจะมีแบบวิธีแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบง่ายๆนะครับผมปกติเราต้องถอดตัวนี้ออกมานะแต่เดี๋ยวผมจะลองทำแบบง่ายๆดูนะครับเราจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัว ฟีกระดาษตรงนี้นะครับผม เราจะถอดน็อตออกก่อนนะครับ นี่ครับแล้วเบี่ยงนะครับดันนะครับแล้วก็ยกออกนะฮะ ปกติเนี่ยผมจะถอดตัวนี้ออกมานะแต่ผมจะลองไม่ถอดดูนะครับว่าจะเปลี่ยนสายสายตัวสายพานได้หรือเปล่านะครับผม พอเราถอด ตัวครอบออกมาแล้วนะครับตัวตัวครอบชุดฟีดออกมาแล้วนะครับมันจะมีช่องตัวนี้ครับเห็นไหมครับจะมีช่องเนี่ยเราจะเลื่อนตรงนี้นะครับให้ตรงช่องนะเราหันมาด้านหลังนะครับ หันมาด้านหลังเดี๋ยวตรงนี้ผมจะถอดออกก่อนนะครับใช้มือดันนะฮะระวังตัวนี้หักนะครับผมดันสองฝั่งแล้วเอาลงนะครับ พอเราเลื่อนมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอามาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะได้มองเห็นนะ พอเราเลื่อนมาใกล้ๆนะ เดี๋ยวกดแฟลชก่อนแล้วมันจะมีสายพานตรงนี้ครับเห็นไหมครับอยู่ในร่องเนี่ยฮะเนี่ยสายพานตรงนี้ครับ นะครับเราจะเอาสายพานออกมานะครับเราจะเขี่ยนะครับ ในการเขี่ยสายพานออกมานะ สปริงไม่มีด้วยนะครับสปริงหลุดเห็นไหมครับสปริงที่เกาะตรงนี้นะครับ สปริงไม่มีมันทำให้เครื่อง error นะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยหาสปริงมาใส่นะครับ พอเราเขี่ยมาแล้วนะครับผมครับ เราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะเปลี่ยนสายพานเข้าไปนะครับผม นี่คือสายพานที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ดูว่า ผมจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ นี่ครับเราจะเอาเข้าให้ตรงโค้งส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ต้องใช้ไขควงปากแบนนะครับผม ต้องดูนะครับว่าจะเอาเข้าได้หรือเปล่านะ เราจะเอาแหย่เข้าในช่องตรงนี้นะครับส่วนที่มันโค้งตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะเริ่มเข้าแล้วครับ อืม นี่เราก็ทำแบบง่ายๆเลยนะเราเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแกะนะครับผมเห็นไหมครับมันจะเข้ามาอยู่ตรงช่องโค้งเนี่ยฮะ นะฮะ เราดันเข้าไปนะ เห็นไหมฮะ บางทีเราต้องแกะออกทั้งหมดนะครับ นี่อันนี้เข้าแล้วนะ ไม่งั้นเราต้องแกะตรงนี้ออกทั้งหมดมันอาจจะใช้เวลานานบางคนอาจจะแกะไม่ได้นะอาจจะแกะไม่เป็นอาจจะมีปัญหานะครับตรงนี้เราก็ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับดูความเว้าความโค้งของตัวสายแพรตรงนี้นะครับมันก็จะใส่ได้นะ อันนี้คือตัวสปริงเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ นี่นะเราจะใส่ตัวนี้นะครับที่เกี่ยวตัวนี้จะเป็นสปริงเซนเซอร์กระดาษนะครับ ตัวนี้อย่าให้หายนะครับถ้าหายนี่มันงานใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีแยกขายนะครับ เราต้องเกี่ยวไงฮะ นี่ครับเกี่ยวกับตัวตัวนี้ครับเวลาตัวแกนเซนเซอร์มันวิ่งนะครับหรือเซนเซอร์กระดาษมันตีกลับมันจะตีกลับแบบนี้นะครับมันจะใช้งานได้ไม่งั้นมันจะ error นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะใส่นะครับสายพานเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวหัน ด้านหน้ามา ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จัด นะครับตัว สายพานนะครับ เราก็จะใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับผม อ่ะโทษทีฮะเราจะใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับฝั่งที่มีลูกกลิ้งนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีสปริงนะครับผม เราจะใส่ฝั่งลูกกลิ้งเข้าไปก่อนแล้วค่อยดึงมาใส่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็ใช้ไขควงนะครับ ดันหน่อยนะครับผม ดันลูกกลิ้งตรงนี้นะครับ หรือใช้มือก็ได้นิ้วนะครับดัน ดันเอาฝั่งหนึ่งเอามาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ ตรงตรงมอเตอร์ฝั่งนี้นะ แล้วค่อยใช้อีกนิ้วหนึ่งเลื่อนสายพานนะครับ จริงมันใส่ไม่ยากนะครับผมแต่ พอดีผมไม่ถนัดผมถ่ายไปด้วยนะครับแล้วก็ทำไปด้วย นะครับนะแล้วก็ใช้มือมือหนึ่งนะครับ ดันสายพานให้มันวิ่งนะครับผม นะเห็นไหมครับ นี่ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการใส่ตัวสายพาน นะ นี่เครื่องก็จะ วิ่งได้ปกตินะครับผม ฝุ่นเอาอะไรออกด้วยนะครับมีฝุ่นมีฝุ่นนะครับ เดี๋ยวจากนั้นผมก็จะใส่ตัว ครอบนะครับลูกยางคืนนะ แล้วก็ดันระวังสปริงหลุดนะครับผมแล้วก็ยึดน็อตคืนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฝาหลังคืน แล้วก็จะใส่สแกนเนอร์นะครับสแกนเนอร์เมื่อกี้สายมันพับนะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ สายมันพับสายมันหักนะครับเห็นไหมนี่ครับ ถ้าแบบนี้มันอาจจะทำให้เครื่องนะครับมัน error ได้นะครับทำเราสามารถใช้กรรไกรตัดแต่งได้นะครับผม นี่นะครับพอสายมันพับมันหักแต่ผมใช้กรรไกรตัดได้เลยนะครับ กรรไกรคมหน่อยนะครับถ้าไม่คมเดี๋ยวปลายตรงสายแพรมันจะแตกนะครับผม เนี่ยเราตัดอย่างนี้ครับ ลองเห็นนี่ครับ ให้มันเรียงตรงให้ตรงปลายที่เราตัดอย่าให้มันแตกนะครับผม จากนั้นเราก็จะใส่ กลับเข้าไปคืนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆแกะนะไม่ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวมันมีปัญหามามันจะไม่ไม่คุ้มนะครับค่อยๆแกะค่อยๆใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับเนี่ย ระวัง สายแพรหลุดนะครับผมด้านหลังนะ พอใส่อ้อมไปแล้วฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาบิด บิดปลายฝั่งนี้นะฮะ จากนั้นก็ยึดน็อตด้านข้างนะครับ จากนั้นก็ยึดน็อตด้านบน เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กนะครับแล้วเปิดเครื่องดูนะครับดูว่าเครื่องมันวิ่งผิดปกติไหมนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนสายพานไปแล้วนะนี่นะครับ เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องดูนะครับ ดูว่าหัวพิมพ์วิ่งผิดปกติไหมนะครับถ้าเราใส่สายพานไม่ดีหัวพิมพ์อาจจะวิ่งชนด้านข้างนะครับตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะครับหรือวิ่งแล้วสะดุดหรือวิ่งแล้วมีปัญหานะครับถ้าเราใส่ตัวสายพานไม่ดีนะหรือใส่สายพานไม่ลงล็อกนะครับผม ดูให้ไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องไฟเขียวขึ้น standby ปกติก็ก็คือพร้อมใช้งานเดี๋ยวเราจะลองปริ้นดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับผมในเรื่องของหัวพิมพ์จะตันหรือเปล่านะครับผมลูกค้าก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าแจ้งมาก็คือหัวพิมพ์มันใช้ได้ปกติ แต่แค่สายสายพานมันขาดนะครับ อ๋อหัวพิมพ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็อย่างที่ลูกค้าบอกนะครับ ก่อนที่ผมจะซ่อมเครื่องลูกค้าทุกครั้งเนี่ยผมจะถามก่อนนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ลูกค้านะครับอ่าเครื่องเนี่ยมันใช้งานได้ปกติไหมหรือไม่มีปัญหาตรงไหนไหมนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเราเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้า อ่าเครื่องมันเสียอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์อาการแล้วถ้าลูกค้าได้จ่ายเยอะนะมันจะไม่คุ้มนะครับ เราต้องต้องสอบถามอาการของลูกค้าก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือ ลูกค้าแจ้งมาคือสายพานมันขาดนะครับ ก่อนหน้าจะขาดปริ้นได้ปกติ ก็เราก็คิดว่าหัวพิมพ์ไม่น่าจะเสียหรือไม่น่าจะตันนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ทำการเปลี่ยนตัวสายพานนะครับ การเปลี่ยนก็ เป็นการเปลี่ยนแบบคนขี้เกียจนะฮะเปลี่ยนอย่างผมเนี่ยคนขี้เกียจตามหลักความจริงอะถ้าผมเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะถอดตัวนี้แหละออกมาแต่เมื่อกี้เราเปลี่ยนแบบเราไม่อยากจะถอดอุปกรณ์ออกมาทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ย ถ้าถอดออกทั้งหมดถ้าไม่ใช่ช่างประกอบกับก็อาจจะผิดพลาดได้ แต่ถ้าเราแกะแกะแบบผมแกะเมื่อกี้ เราแค่เอาตรงนี้ครับสอดเข้าไปในช่องนะครับในในช่องตัวที่มันเป็นส่วนโค้งในลักษณะนี้ของตัวหัวพิมพ์ครับเห็นปะเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็แค่ใช้งานได้ครับที่เหลือเราก็เอาสายพานนะครับ ใส่ตัว มอเตอร์แค่นั้นเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ